อืม
อย่างเนาะปู
เก้า
หึ
เก้า หนึ่ง
หึ
อืมมีสองข้างเนาะบัดเนาะ อืม
191 1
911เออ9191โอ้ แม่นบ่ครับพี่ครับ191
เอา
อืม
ไปแล้วพี่น้อง
อืม ไปแล้วบ่มาแล้วบ่นี่
เรียบร้อยแล้วเด้
โอ้
ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับผมสวัสดีพี่น้อง แฟนช่องแฟนเฟซเก่าเก่าบ่าวอีสานพี่น้องมหาเฮงทีมงานมหาเฮงทุกช่องครับผมเนาะวันนี้แอดมินเดินทางมาขอโชค กับปู่ฤาษี เด้อพี่น้องเด้อเอามาขอภูมิใหม่เปิดภูมิใหม่ สำหรับงวดนี้ว่าพี่น้องเนาะงวดประจำวันที่1 มีนา มารอติดตามว่า ปู่ภูมิเพิ่นจะให้ตัวใด ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันครับ
พวงมาลัย
พวงมาลัย
อย่าขาดพวงมาลัย
โอ้
อืม
มาไว้ตรงใดล่ะ
ปู่เพิ่นบอก
เหมือนกันหมดอยู่ที่นี่ต้องให้มีพวงมาลัย
โอ้
มีพวงมาลัย9 พวง
อืมพวงมาลัยเก้าพวง
พวงมาลัย9 พวง
ครับผม
เห็นไหมพวงมาลัยมาขึ้นให้แม่ตานีบ่ได้ไว้ต่ำเนี่ยพวงมาลัยต้องไว้สูงๆอย่างนี้เนี่ยนี่
ครับ
โอ
อื้ ม
ห้อยไว้ต้น
ห้อยไว้สูงใช้ไม้
อืม
เท้าหรืออะไร เคยเห็นแล้วเนาะ
ครับ
ครับ
พาทำอยู่หลายรอบอยู่
โอ้
เคยจำได้ไหมตอนที่เลขเข้านะบ่ค่อยจำ
อืม
โอ้
เลขเข้าดีๆคือต้องมีพวงมาลัยรับเทวดาเบื้องบน
โอ
อืม
องค์เทพนางอับเทพ
้
อับสร
ครับ อืม
รู้จักนางเทพอับสรบ่
ครับ
คือองค์อินอย่างนี้
อืม
อย่าลืม
ครับ
พวงมาลัย
อืมต้องพวงมาลัยเก้าพวงบ่พ่อ
9 พวง
อืม
คล้องไว้ตามต้นไม้ต้นไร่นางฟ้านางเทวดาสวรรค์
อืม อ๋อ
นางเทพธิดาก็เรียก
อืมครับ อืม
ใกล้ละ ใกล้ดอกไม้ป่าจะเบ่งบาน
โอ้ครับผม
เข้าใจไหม
ครับ
ดอกไม้ป่าสมมติว่าอยู่ในดินนี่ก็เรียกว่าดอกไม้ป่าเนี่ยที่มันขึ้นมา
แม่นแล้วครับผม
ดอกอันนี้เขาก็เรียกว่าดอกไม้ป่า
อืม
ดอกกล้วยไม้ก็เรียก
ครับ
แต่นั้นถ้าหน้าฤดูที่ มีดอกไม้ป่าเราไปหาเลขหานาทีที่ไหนแล้วแต่ถ้าเข้าป่าต้องให้มีพวงมาลัย
อ๋อครับผมอืม
ครับผม
น้ำดุกน้ำแดงอย่างนี้มันเป็นของเบื้องต่ำ
อ่า
อืม อืมครับอืม
เบื้องต่ำ เทวดาเอ้ยเจ้าข้าเอ้ยขอเป็นสะพานบุญแก่ ญาติลูกหลานพี่น้องป้องปายทั้งหลายทุกผู้ทุกคนผู้
อืม
คิดดีทำดี ด้วยกายวาจาใจเน้อเจ้าข้าเอ้ยขอเป็นสะพานบุญ ให้แก่มนุษย์และเทวดาทั้งหลาย
อืม
ขอองค์อินทราธิราชเจ้าผู้ที่เป็นใหญ่แก่เทวดาทั้งหลาย เบื้องล่างก็คือปู่พญานาคราชปู่สุโธแม่ปทุมมาเป็นใหญ่แก่พญานาคทั้งหลาย แม่ธรณีก็เป็นผู้ค้ำมนุษย์ค้ำน้ำค้ำมนุษย์ให้ได้ดื่มกินทุกวันนี้พระแม่คงคา เจ้าที่เจ้าฐานคุณพระแม่โพธิ์ศพคุณพระแม่พายพระแม่เพิงพระธรณีเจ้าที่เจ้าฐานพระแม่คงคา เทวดารุกขเทวาทั้งหลายเนื้อผู้ข้าขอจงมาเปิดจักขุทวารกายทวารวจีทวาร มโนทวารของผู้ข้าก่อขาดเทินริชโชหะระรังริชระลังหะรติจิตติจิตตัง จิตตังตุมหังจิตตังมะมะอาคาชาหิโอกาเสติทาหิเรขยันตังสันตังวิกังคะเร เอ เอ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 นะโอกนักอะนะอะนะอินะอุนะโอ พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ตั้งแต่กุกุสันโธเป็นต้นมาถึงพระมาลัย ถึงพระโพธิสัตว์โพธิสัตว์โตอาคันติมายะขอจงมาเปิด ปาก เปิดใจเปิดวาจา เปิดทรัพย์ให้แก่ผู้ข้าด้วยเถิด
สาธุ
พี่น้อง โอ้ โอ้ อืม
อืม
เป็นอย่างน้อปู
เก้า
หืม
เก้า หนึ่ง
หืม
อืมมีสองข้างเนาะบัดเนาะ อืม
191 1
911 9 191โอ้ แม่นบ่ครับพี่ครับ191
เอา
หึ
อืม ไปแล้วพี่น้อง
หึ ไปแล้วบ่มาแล้วบ่นี่
เรียบร้อยแล้วเด้
โอ้ โอ้มาเร็วไปเร็วแท้
ฮึ โอ้ยบ่ทันได้เข้าใจอยู่ปูไอ้บาทนี่เป็นหยังน้อบ่เฮ็ดจังได๋
เออเออจังไดล่ะปู่อืม
น้ำจับบ่ทันได้บาทนี่
เออ
บ่เว้าเลยติ
โอ้เฮ็ดจังไดล่ะปู่บัดนี้
มาก็ให้เลย
เออ
อืม
โอ้ย
บ่ทันหยิบพอดกระดาษ
แนมมือบ่หันละปูเอ้ยบาดเป็นหยังน้อยเฮ็
เออ
เออ
ด
เออ
ขออีกรอบแน่ติ
เออ
เก้าอีหยังบาดนี่ห้างนี่หนึ่งหนึ่งบ่
สิแม่นติจังไดบุนี่
คันว่าเป็นสองติเพราะว่า
ฮึฮึ ฮึ
เออ
มีสองอัน
ฮึ
จักแล้ว
ฮึ92
92ก็เป็นได้91ก็เป็นได้ยังไดบุนี่เอาจังไดบุ
คืออยู่ห่างๆกันเด้ล่ะ
เออ เห็นว่าหมุนไปหมุนมาอยู่เนาะ
โอ้ย
อืม
ปูเอ้ย
เออ
บ่เข้าใจละปูเอ้ยบาดนี่
เออ
แนมบ่หันน่ะเด้อ
โอ้เอาไม้ดูปู
อืม
ให้ลูกหลานแนมท่านเด็กคักๆดู
อืม
แม่นบ่
โอ้ย เอาตัว
มัน หนึ่งหมุนไปหมุนมาอยู่ไหม
บาดพี่น้องเอ้ย หืม เอาม่วนม่วนไหมปูม่วนไหม
เอาคักๆซาๆเด้อปูเด้อ
เออ
นะครับอีซี่เบิ่งคักๆเด้อ มาเร็วว่ามัน
อืม
ว่าบ่แม่นแม่เมื่อกี้นี่ก็เลยเป้าไปซื่อ มุนไม่ปูมุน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 
อืมนี่แหละพี่น้องเอ้ยเป็นหยังน้องบาด
โอ้เอาครับ FC ครับเอา
เก้าบ่
สี่บ่ทันได้ร่วมกันนี่ครับ
หึ
สี่กับหาบ่ทันร่วมกันโอ้ร่วมกันแล้วเป็นเก้าครับ FC ครับโอ้
โอ้
เก้าครับอ๋อบาดนี้มันแน่นอนบาดนี้
อืม อ่า
เอามีอยู่สองข้างร่วมกันบ่ปูนี่
แยก
แยกดิ
อืม
โอ้แยก
แยก
เอา191
อืม
191ว่าซั่น
ถ้าแยกก็191
ถ้าแยกคันบ่แยกกันมาร่วมกันก็ 92
9 92ว่า
แม่นบ่ล่ะปู
บนหรือล่างหรือบาดจังได
บน
หึ
บนโอ้บนครับอีซี่ครับคุณ
โอ้ไป
บน
ยอดไม้คุณพี่น้อง
พวงมาลัยเก้าพวงแ
โอ
โอ
ขวน้ไว้ข้างบน
้
พวงมาลัยเก้าพวงแขนก็บนโอ
โอ้
น้ำดุกน้ำแดงนี่ลงแตก
้
ข้างล่าง
โอ
น้ำแดงลงข้างล่าง
้ อืม
น้ำแดงคืออย่างนี้บัดนี้
อืมน้ำกันหนึ่งเกลือเอาตัว
<laughs>
โอ้พวงมาลัยเก่าพ่วงที่แน่ๆพี่น้องเนาะท่านแอดมินเบิ่งว่าผิดเนาะก็สิแม่น191
ครับผม ครับผม อาจจะเป็น191
เออหรือว่าจะ92บ่
92ก็ว่าได้
มีสำนั้น
มีเท่านั้น เพราะว่าบางทีก็มาร่วมกันอยู่หนึ่งก็ได้
ปิ้นหัวบ่ล่ะที่ว่า
6 6 1ดิ
ปิ้นบ่ล่ะหัว
ปินตัวเนาะ
คือจังได
ปินบ่เนาะหัวนี่แต่พวกมาได้ก็ร่วงเรา
ฮึ
โอ้กลับหัวน้ำครับไอ้ซี่ครับ
โอ้ เอ อ
โอ้
เออนั่นน่ะเบิ่งมือปูที่โอ้
เก้านี่เป็นหกเป็นเก้าได้ครับพี่ครับโอ้แมนนะครับผม
โอ
เป็นหกเป็นเก้าได้
้
นะครับเนาะอย่าลืมเอาหัวขึ้นหัวลงครับพี่ครับ
อืม โอ้
แขนบัดนี่ครับ FC ครับผม
เห็นกันคักว่าล่ะพี่น้อง
เบิ่งเอาคักๆเด้อครับเด้อ
มาแป๊บเดียว มาแวบเดียว
มาแวบเดียวครับ มาเร็ว
อืม
ไปเร็ว ครับผม
เออ
โอ้ยหมองนี่แห้ง
อืม
มาเร็วไปเร็ว
ว่า เป็นสั้นนะว่า อืม โอ้สี่เมียไกลอะไรเลยพี่น้องเด้อ เนาะ
สูงพุ่นแหล้วทั้งฟ้าพุ่นว่า
เออ
ห้อยไว้ทั้งต้นไม้ต้นไหลสูงๆพุ่นว่า
อื
ได้เอาไม้ขึ้นไปห้อยไว้
ม
พวงมาลัยเก้าพวงเด้อครับ FC ครับ
อ่า
ขันของปูคนแตกนี่อย่าลืมพวงมาลัยเก้าพวง FC ทุกท่านทุกคนครับผม191
อืม
161
<laughs>
มีแค่นั้นครับ
เออ อืมว่า มันสายด่วนเห็นเอาบาทเนี่ย้
โอ
อืม
ว่ามันสิได้เว้าได้คุยโดนอยู่บ่ได้คุยเลย
อืม
โศกมานลำด้วยครับ FC ครับ ปู่มาบ่ได้ถามซ้ำว่าปู่ใดมาผู้นี้
เออ ไปอะไรเจ้
ไปอาลาดเลย อย่าลืมเก้าเก็ดนี่ล่ะ
โอ้ยเอา เต็มหน้ากระดาษเลยพี่น้องเอ้ย
ตัดเป็น1เป็น7ไว้แยกตัวเนี่ย ก็มาเป็น197เฮ็ดได้
<laughs> อืม
เอา โศกมานลำด้วยเป็นเศรษฐีครับ FC ครับผม
เป็นเลขสามตัวเนอะ
เป็นเลข 3ตัว
หือ
เป็นเลขสามตัวอย่างเดียวหมดเลย
โอ้เป็นสามตัวเลย
เป็นเลขสามตัวอย่าตัดสองตัว
โอ้
ถ้าตัดสามตัวก็บอกว่าขาแต่ถ้ากูว่าตัดออกก็ถูกละ
โอ้
เป็นเลข3ตัวบ่ต้องตัด2
เออบ่ต้องตัด ให้พิจารณาเอา
พิจารณาเอา
โอ้ ก็สิมี191 161แล้วปู เนาะคำว่าสั่น
เท่านั้นแหล้ว
เขาบ่ให้ตัด เนาะ
บ่ให้ตัดบ่ให้แปร
โอ้ปูจะสามตัวตรงๆเลยจ้ะนี่
สามตัวบ่ต้องเอาสองด้วยตัดสองมันจะบ่ถูก
งวดนี้นี่
โอ้
โอ้ โอ้191ด้วยว่า
ครับ
119อย่างนี้บ่
สี่ทั้งท่านตัว
เนาะ สามประตูสามที่นั่งพี่น้อง
แม่นบ่ปูเขาเป่าบ่บัดนี่
หรือว่าสิตัดตัวใดสิเพิ่มตัวใดปู เอ้า เอาสามตัวสองตัวบ่ได้ตัวนี้
เพิ่นให้3ตัวบ่ละ2ตัว
คาดว่าบ่ตัดเลย เอาสามตัวตั้งด้วยเร็ว
จังรวยเร็ว แม่นบ่ปู
อืม
เข่งๆเด้อปูเด้อ
1 9 1
โอ้
7 9 7
โอ
โอ้ขาดตัวนั้นครับพี่ครับ
้
ขาดตัวนี้
อืม เป็นได้แค่นี้
อืม
191797อืม
อืม
เป็นไง
หาไปหาไป
<laughs>
หาไปค่อยสิบ่รุด
พี่น้องไปหยิบจับลอตเตอรี่เด้อ เนาะ
ครับ
หยิบจับลอตเตอรี่ ไว้191797สำหรับ งวดประจำวันที่1มีนา แนวทางของปู่ฤาษี
ปูบัดนี่
อืม
แม่นบ่พิจารณาเบิ่งบัดนี่ปู
อย่างนี้นะนี่
อ
อื
ื
ม
ม
อย่าทิ้งเก้า
ครับผม
ทำอะไรก็ให้มักเก้าไว้
อืม
โอ้
มักเก้า
ครับ
ตั้งเก้าไว้
อืม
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 ก้าวหน้าเจริญรุ่งเรือง
โอ้
มั่งมี
อืม
ครับผม
เงินทอง
อืม
อืม
ภายใน7 วัน
อ
อืมื
ม อ้าว
อืม
ตัวเดียวกัน แห่งว่าเป็น7ได้เป็น1ได้ครับพี่ซี่ครับผม
อืม
โอ้หมานนำด้วยแคปหน้าจอไปเด้อครับพี่ซี่ครับ
อืม อืม
ถึกแล้วนี่
เฮ้ย
โอ้ถือแล้ว
ถึกแล้วถึกแล้ว
โอ้
โอ
ครับผม้ ถือแล้วว่าสั่นบาทนี่ครับพี่ซี่ครับผม บ่พลาดบัตรนี้ว่าสั่น
เอาพี่น้องไปหาเด้อเนาะจิบจับไว้
ครับ
โอ้สา
สาธุสาธุสาธุครับผม
สา อืม เอาเฮงๆปังๆรวยๆครับ